เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบค
ช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 29 กันยายน 2563 ครับที่บ้านของนายเจิดขุนทศอายุ 59 ปีบ้านเลขที่ 45/2 บ้านโนนตุมตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการค้นพบวัตถุประหลาดระหว่างกวาดลานบ้าน ซึ่งมีลักษณะเป็นหินรูปร่างคล้ายกับหอยโผล่ขึ้นมาจากผิวดิน จึงนำมาทำความสะอาดและเก็บรักษาไว้กระทั่งชาวบ้าน และเซียนหวยทราบข่าวต่างพากันเดินทางมาพิสูจน์ และหวังขอเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันตามความเชื่อ ซึ่งต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบที่บ้านของนายเจิด ได้นำวัตถุประหลาดซึ่งมีลักษณะเป็นหินรูปร่างคล้ายกับหอย ออกมาให้ดูอย่างใกล้ชิด พบว่ามีขนาดความยาว 6 เซนติเมตร ความกว้าง 4 เซนติเมตร และน้ำหนักประมาณ 2 ขีด มีรูปร่างและลวดลายที่คล้ายกับหอย แต่มีลักษณะเป็นหิน ซึ่งทุกคนที่ได้เห็นต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่เคยเห็นมาก่อนทำให้เชื่อกันว่า สิ่งที่พบในครั้งนี้จะนำโชคลาภมาให้ จึงได้พากันนำดอกไม้ธูปเทียนแต่งขันห้า มาทำพิธีขอหวยก่อนได้เฮสมใจ โดยได้เลข 35 57 และ 56 จากการสอบถามนายเจิดขุนทศเล่าให้ฟังว่าก่อนที่ตนจะเจอวัตถุ ลักษณะเป็นหินรูปร่างคล้ายกับหอยนั้นเมื่อช่วง 3-4 วันก่อน ขณะที่ตนเองนอนหลับกลางดึก ได้ฝันไปว่าคุณย่าซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน ได้มาเข้าฝันบอกว่าอยากกินแกงหอย โดยที่ในความฝันตนก็บอกไปว่าจะไปงมหอยมาให้กิน ก่อนที่ตนจะสะดุ้งตื่น จึงรู้ว่าฝันไป และพอตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้เล่าให้ภรรยาฟังตามความฝันว่าคุณย่าอยากกินแกงหอย หลังจากนั้นตนเองก็ได้ถือไม้กวาดไปทำความสะอาดตรงข้างบ้าน ซึ่งเป็นลานดินลาดเอียง ขณะที่กำลังกวาดใบไม้อยู่นั้น สายตาก็ไปสะดุดอยู่กับวัตถุประหลาดบางอย่างโผล่พ้นผิวดินขึ้นมา จึงได้ก้มไปหยิบขึ้นมาดูก็พบว่ามีลักษณะเป็นหินแต่มีรูปร่างและลวดลายคล้ายกับหอยเป็นอย่างมาก เลยนำมาทำความสะอาดพร้อมกับบอกภรรยา กระทั่งเพื่อนบ้านทราบข่าว ต่างแห่กันมาดูอย่างต่อเนื่อง และไม่พลาดที่จะขอเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันตามความเชื่อ ซึ่งตั้งแต่ตนเกิดมาจนอายุป่านนี้ก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อน
ไหน
เต็มไวจังเลย
เข้าไป
ตรงไหนครับ
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย สาม อันนี้เป็นเลข5
หมายทูบอ่ะ ลูกหลานก็
แต่ว่าห้ามันมาร้อยจังหู5กับ7อ่ะ มี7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 แม่5 3 7 5 3อ่ะ
มาหน้าแม่นะพ่อนะ ขอให้ สักป้าบสองป้าบ
ส่องไฟมา
ไม่
โอ้ยยุงกัดแล้ว
แต่เป็นหินนะ ฝังอยู่กับหินเป็น